ออกมาเจอน้องนั่งอยู่หน้าห้อง เลยถามจะไปไหน น้องบอกไม่มีที่นอน โดนผู้ใหญ่ในห้องเขาไล่มา สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาย้อนเรื่องราวพูดถึงเหตุการณ์ที่เด็ก 9 ขวบเนี่ยได้ติดโควิด -19 ค่ะ แต่กลับโดนผู้ใหญ่ที่รักษาในห้องเดียวกันนะคะ ไล่เพราะบอกว่าเสียงดังเนื่องจากน้องเนี่ยได้โทรหาคุณแม่ค่ะ เรื่องราวนะคะเกิดมาจาก Facebook รายหนึ่งค่ะ ที่ได้โพสต์ว่าสงสารเด็กจริงๆ ไปนอนห้องกับผู้ใหญ่ก็โดนไล่ออกมาอีก ไม่มีที่นอนซะงั้นเด็กตัวแค่นี้ นอนอยู่ได้ยินเสียงคนด่าเลยออกไปดู ออกมาเจอน้องนั่งอยู่หน้าห้อง เลยถามจะไปไหน น้องบอกไม่มีที่นอน โดนผู้ใหญ่ในห้องเขาไล่มา แล้วน้องก็ร้องไห้ ก็เลยให้น้องเก็บเสื้อผ้าจากห้องที่เขาไล่แล้วมานอนด้วยกัน ดีนะที่ออกมาเจอ เพราะตอนน้องโดนด่า น้องก็นั่งอยู่คนเดียว ดึกแล้วไม่มีใครสักคน ถ้าไม่ออกไปเจอน้องก็ต้องนั่งอยู่แบบนั้น คนเราก็เนอะ ไม่สงสารเด็กๆเลย ขอให้ส่วนนี้เป็นบุญของผมให้ผมได้หายไวๆจากโพสต์นะคะ ก็ทำให้โลกโซเชียลเนี่ยได้โจมตีอย่างหนักเลยค่ะ ว่าทำไมเด็กถึงโดนไล่ออกมา โดยภายหลังเนี่ยเพจอมรินทร์ Baby and Kids นะคะ ก็ได้โพสต์ว่าสาเหตุที่น้องโดนไล่เนี่ย เพราะคิดถึงพ่อกับแม่ค่ะ ซึ่งเด็กคนนี้เนี่ยเขาได้เข้ามารักษาโควิด -19 เพียงคนเดียวค่ะ เพราะว่าในบ้านเนี่ยไม่ได้มีใครติดเชื้อเลย พอเข้ามาวันแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าแปลกที่แล้วก็ต้องมาอยู่กับคนแปลกหน้าอีก น้องจึงได้โทรศัพท์หาพ่อแม่ค่ะ แต่กลับถูกต่อว่าจากผู้ใหญ่ว่าเสียมารยาท สุดท้ายนะคะ พ่อแม่ของน้องเนี่ยก็ได้ทราบเรื่องค่ะ แล้วก็ต้องการย้ายน้องเนี่ยออกไปอยู่โรงพยาบาลอื่นค่ะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายราว 45,000 บาท แต่ทางผู้โพสต์ที่ได้ไปเจอน้องเนี่ยก็ยินดีที่จะให้น้องเนี่ยได้อยู่ร่วมห้องและดูแลต่อไปจนกว่าจะหายดีค่ะทำให้พ่อแม่เนี่ยวางใจ แล้วก็ยอมให้ลูกเนี่ยได้รักษาที่เดิมต่อค่ะ เพียงแค่เปลี่ยนห้องเท่านั้นค่ะ เหตุการณ์แบบนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่คนเป็นพ่อแม่เนี่ยไม่อยากให้เกิดกับลูกที่สุดค่ะ ก็อยากฝากถึงผู้ใหญ่ทุกคนนะคะ หากบังเอิญได้เจอเหตุการณ์แบบนี้กับตัวนะก็อยากจะให้ช่วยเหลือการดูแลเด็กๆนะคะ เพื่อจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะให้เล่าข่าวไหนให้ฟังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ